สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่อง PKY Channel นะครับ จากกระแสที่มีการโต้เถียงกันในโลกโซเชียลนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ ที่บอกว่าราคาน้ำมันที่ไทยนั้นแพง ราคาน้ำมันที่ประเทศเพื่อนบ้านนั้นถูกกว่าที่ไทยเยอะแยะโน่นนั่นอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราก็ ซึ่งอันนี้ผมก็สงสัยเหมือนกันสงสัยมานานนะครับว่าเอ้ยมันถูกจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่แค่พูดกันไปเฉยๆอย่างเงี้ย วันนี้ผมก็เลย จะเอาประเด็นเนี้ย ครับมาประเด็นเนี้ยมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าน้ำมันที่ต่างประเทศอะอย่างประเทศที่ลาวนะครับที่ลาวเนี่ยมันแพงกว่าไอ้มันถูกกว่าที่ไทยจริงๆอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับผมว่าน้ำมันที่ลาวเนี่ย ถูกกว่า จริงหรือไม่ครับผม ไปดูกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม ครับผมและตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ที่เมืองสะหวันนะเขตประเทศลาวนะครับผมนี่ครับเหมือนปั๊มน้ำมันบ้านเราเป๊ะเลยนะครับผมเนี่ยมีที่จอดรถกว้างขวางด้วยนะครับ มี ร้านอัดฉีดด้วยนะครับผมมีธนาคาร เนี่ยมีร้านอาหารนะครับมีร้านอาหารร้านอาหารในปั๊มด้วยนะครับผมตรงนี้มีร้านอาหารอยู่ในปั๊มด้วย นี่ครับร้านแล้วก็มีนี่เลยครับปตทที่ขาดไม่ได้นะฮะ กาแฟอเมซอนครับผมนี่ครับ เขาเขียนว่าสบายดีสวรรณเขตนะครับผมกาแฟอเมซอนที่สวรรณเขตนะครับตรงนี้ครับนี่ครับ นี่ครับมีห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำ ก็เหมือนก็เป็นเหมือนปตทที่ที่ประเทศไทยเลยครับผมเหมือนปตทที่ประเทศไทยเป๊ะมากเลยนะครับมีจิฟฟี่นะครับ มีร้านขายของจิฟฟี่นะครับผม นี่ครับผมก็คือเหมือนเหมือนที่ไทยทุกอย่างเลยนะครับผม ครับป่ะอ่ะทีนี้ไปดูข้อสงสัยเรากันครับว่าน้ำมันที่ลาวเนี่ยมันถูกกว่าที่ไทย จริงไหมครับป่ะไปดูกันไปดูกันครับผม พาเดี๋ยวพาเดินไปดูครับนี่ครับมานะครับมาครับเดี๋ยวพามาดูครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชัดๆให้เพื่อนๆดูกันเลยดีกว่าครับผม ครับผมและนี่คือราคาน้ำมันชัดๆนะครับชัดๆของประเทศลาวนะครับผม ซึ่งตอนไอตัวบนสุดนะครับผมก็ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับที่ผมวงไว้คือเขียนว่ากาซวน กาซวนก็คือน้ำมันดีเซลนั่นเองนะครับ กาซวนน้ำมันดีเซลเนี่ยตอนนี้น้ำมันดีเซลอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ กีบนะครับ ซึ่ง เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ กีบเนี่ยก็คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณสัก ยี่สิบสาม บาทนะครับประมาณสัก ยี่สิบสาม บาทนะครับ ยี่สิบสาม บาทนะครับผมส่วนไอตัวที่สองเนี่ยไอสีแดงๆก็คือเขาเขียนว่าแอดซังธรรมดา ซึ่งที่ผมดูเนี่ยคือน่าจะหมายถึงน้ำมันเบนซินเก้าสิบเอ็ด บ้านเรานะครับผมเก้าสิบเอ็ดบ้านเราครับผม ในเบนซินเก้าสิบเอ็ดบ้านเราครับผมเบนซินเก้าสิบเอ็ดตอนนี้อยู่ที่ แปดพัน สามร้อยยี่สิบ กีบนะครับผม ซึ่ง แปดพันสามร้อยยี่สิบ กีบเนี่ยก็ประมาณสัก ยี่สิบหก บาทบ้านเรานะครับผม ประมาณ ยี่สิบหก บาทครับผม ส่วนตัวที่สามนะครับผมที่สีเหลืองๆนะครับก็เขียนว่าแอดซังพิเศษ แอดซังพิเศษเนี่ยน่าจะเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า บ้านเรานะครับผม ซึ่งเบนซิน เก้าสิบห้า นะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ กีบนะครับผม ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาทนะครับผม ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด บาท โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะสรุปราคาน้ำมันทั้งสาม อย่างเนี่ยให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับผม อ่ะ ตรงนี้นะครับผม ซึ่งราคาน้ำมันณวันที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆหายข้องใจกันกับราคาน้ำมันที่ลาวกันแล้วใช่ไหมฮะ ส่วนจะถูกจะแพงกว่าที่ไทยยังไงเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับราคาน้ำมันณปัจจุบันลองดูนะครับผม ครับผม คลิปหน้าผมจะพาไปดูอะไรหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวก็กดติดตามกันไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ